ต้องทำวิดีโออีกเหรอ โอ้ มันใช้เวลามากจริงๆนะ เดี๋ยวคิดแป๊บ โอ้ นึกออกแล้ว ต้องหาเครื่องทุ่นแรง ทำวิดีโอจาก PowerPoint Template
Hallo Christina, hallo Branding Point.
ขอบคุณเครื่องทุ่นแรง ชอบทำวิดีโอแบบง่ายๆ สไตล์โปร ติดตามได้ที่เพจ smart video online dot com ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมหมอมาร์ทครับ แห่ง Smart Video Online นะครับ วิดีโอทำง่ายๆ สไตล์โปรนะครับ หรืออีกเพจหนึ่งก็คือ Smart Life นะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยากจะมา ชวนเพื่อนๆให้มาดูเสน่ห์ของการ์ตูนครับ คือการ์ตูนมันทำได้หลายอย่างมากนะครับ คลิปก่อนๆเนี่ยผมนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำอัลบั้ม แล้วก็เป็นแปลงจากอัลบั้มให้เป็นวิดีโอโดยใช้การ์ตูนมีหมูอ้วนๆนะฮะ แต่วันนี้เราเราเรา advance ไปก่อนนั้นอีกครับ เราสามารถจะนำการ์ตูนที่เป็นแอนิเมชันนะครับ มาใช้ทำเป็นเรื่องของการ branding การเล่าหรือสื่อสารเรื่องราว แม้กระทั่งการทำเป็นวิดีโอเซลนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มโปรแกรมของการตัดต่อ ซึ่งในที่นี้ผมใช้ Camtasia จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทำวิดีโออัลบั้มไปแล้วน้องอาวุธเนี่ยซึ่ง เขาเก่งมากนะครับทำเป็น footage วิดีโอแล้วก็ใช้โปรแกรม Camtasia ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้มา แลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็เขาเอาไปทำโอ้สวยมากๆเลย แล้วก็เป็นผู้เสนอว่าเฮ้ยผมควรที่จะ ได้นำเอาเรื่องของ Camtasia เนี่ยมามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในเรื่องของการตัดต่อโดยโปรแกรม Camtasia และ การนำเอาการ์ตูนเนี่ยมาสร้างสรรค์งานของเรา ซึ่งจะมาสามารถ mix and match กับตัว PowerPoint ก็ได้ หรือตัวถ่ายวิดีโอแบบเป็นตัวเรา ซึ่งภาษาฝรั่งเนี่ยเรียกว่า head on ก็ได้นะครับ คอมเมนต์มาครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าการแชร์ความรู้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีเพื่อนๆท่านอาจจะได้ก็แชร์เก็บไว้เลยครับ หรือแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ โอเค ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปครับ ที่ เพจ Smart Video ออนไลน์นะครับ วิดีโอทำง่ายๆสไตล์โปร หรือถ้าใครอยากจะฟังไลฟ์แบบสไตล์สัมภาษณ์ก็ไปที่เพจ Smart Life โอเคครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ